Traffic Channel TV Online.
นายภณเอก ฤทธิ์ณประภาเข้าร่วมกับ 18 องค์กรภาคีเครือข่ายผู้ประกอบอาชีพรักษาความปลอดภัยขออนุญาตเข้าพบปรึกษาหารือปัญหาข้อกฎหมายแรงงานที่มีผลกระทบต่อพนักงานรักษาความปลอดภัยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 โดยสมาคมสภารักษาความปลอดภัยร่วมกับ 18 องค์กรภาคีเครือข่ายผู้ประกอบอาชีพรักษาความปลอดภัยได้รับทราบข่าวจากสื่อสารมวลชนว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะเสนอร่างกฎหมายการจ่ายค่าจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยในส่วนที่เกิน 8 ชั่วโมงหรือการจ่ายค่าจ้างในการทำงานในวันหยุดโดยให้ได้รับเท่าเทียมกับลูกจ้างโดยทั่วไปเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นี้ จากประเด็นค่าล่วงเวลาดังกล่าวหากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบยกเลิกกฎกระทรวงกำหนดงานที่ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างค่าล่วงเวลาในวันหยุด พ.ศ. 2552 อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเช่นลูกจ้างเช่นพนักงานรปภ.นายจ้างหรือผู้รับจ้างคือบริษัทรปภ.และผู้ว่าจ้างเช่นโรงงานหรือห้างร้าน ดังมีผลดังต่อไปนี้ พนักงานรักษาความปลอดภัย ปัจจุบันได้รับค่าล่วงเวลา 1 เท่าตามกฎหมายแรงงานหากยกเลิกกฎหมายดังกล่าวผลเสียก็จะตกอยู่ที่พนักงานรปภ.กล่าวคือนายจ้างเลือกที่จะจ้างพนักงานรปภ.วันละ 8 ชั่วโมงแต่จะจ้าง 3 กะคือกะเช้ากลางคืนและกะดึก หลีกเลี่ยงไม่ต้องจ่ายค่าล่วงเวลา 4 ชั่วโมง รายได้ของพนักงานรปภ.จากเดิมเคยได้เดือนละประมาณ 15,000 บาทต่อคน ก็จะคงเหลือแค่เดือนละ 9,000 บาท และยังต้องประสบปัญหาการเดินทางเมื่อต้องเข้าทำงานกะกลางคืนและกะดึก 2. ผู้รับจ้างและผู้ว่าจ้างได้ทำสัญญาจ้างบริการรักษาความปลอดภัยอายุสัญญา 1-3 ปีหากจะต้องยกเลิกกฎหมายดังกล่าวโดยทันทีจะส่งผลให้ผู้รับจ้างและผู้ว่าจ้างปรับตัวไม่ทันและจะนำมาซึ่งความเสียหายทางธุรกิจและผลกระทบต่อสังคมจึงควรให้เวลาปรับตัวอย่างน้อย 1-3 ปีเช่นกัน 3. ผู้ว่าจ้างได้แก่ผู้ใช้บริการเช่นบริษัทโรงงานห้างร้านส่วนราชการเป็นต้นมีทางเลือกที่จะไม่จ่ายล่วงเวลา 1.5 เท่าเพราะต้องแบกรับภาระค่าบริการรักษาความปลอดภัยที่สูงขึ้นส่งผลให้ผู้ว่าจ้างต้องปรับลดกำลังพลอย่างน้อย 10% ประมาณการว่าจะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยตกงาน 150,000 คน และภาครัฐจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการชดเชยกรณีว่างงานประมาณ 1,500 ล้านบาท 4. กรณีลักษณะงานรักษาความปลอดภัยที่ต้องใช้ทักษะสูงเช่น งานที่ต้องทำควบคู่กับระบบเทคโนโลยี งานสนามบิน และลักษณะงานตรากตรำเช่น งานจราจร หรืองานที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น งานคุ้มกันภัยบุคคลสำคัญ งานขนส่งทรัพย์สิน อัตราค่าจ้างแรงงานในกลุ่มนี้จ่ายสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ และนายจ้างจ่ายค่าจ้างสูงกว่าพนักงานรปภ.ทั่วไปอยู่แล้ว 5. งานรักษาความปลอดภัยจัดเป็นงานลักษณะพิเศษ เป็นงานที่ได้พักผ่อนอยู่ในตัว และก่อนที่พนักงานรปภ.จะเลือกทำงานนี้ได้รู้อยู่แล้วว่างานรักษาความปลอดภัยต้องทำงาน 12 ชั่วโมง จึงสมัครใจทำโดยที่นายจ้างไม่ได้บังคับ 6. การทำงานรักษาความปลอดภัย 12 ชั่วโมงมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2515 กว่า 51 ปี และมีอยู่ก่อนพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ใช้บังคับ ทั้งนี้นายจ้างลูกจ้างทำงานร่วมกันมาด้วยดี เรื่องการทำงาน 12 ชั่วโมง มีปัญหาข้อพิพาทแรงงานน้อยมาก ในยุคสมัยเปลี่ยนแปลงในช่วงปีพุทธศักราช 2550 ได้มีการให้พนักงานรปภ.ทำงาน 8 ชั่วโมง แต่ไม่เป็นที่ยอมรับของพนักงานรักษาความปลอดภัย เพราะค่าจ้างต่ำและค่าครองชีพสูงขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มงานในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พนักงานรักษาความปลอดภัยยังต้องทำงานที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 12 ชั่วโมง เพื่อชดเชยกับค่าแรงที่ต่ำที่ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ นายภณเอก ฤทธิ์ณประภา และนายสิทธิพรบาลทิพย์ นายกสมาคมสภารักษาความปลอดภัย ได้มีข้อเสนอ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งหมด 18 องค์กร ดังนี้ ภาครัฐโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ถ้าประสงค์จะช่วยเหลือพนักงานรปภ.ควรจะดูแลในเรื่องของมาตรฐานฝีมือแรงงานกำหนดระดับฝีมือแรงงาน และกำหนดระเบียบการจ้างงาน โดยการเหมาจ่ายตามลำดับฝีมือแรงงาน จะช่วยพัฒนาและยกระดับมาตรฐานได้อย่างแท้จริง และไม่ควรแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายดังกล่าว ทั้งนี้ทางคณะ 18 องค์กรภาคีเครือข่าย ผู้ประกอบอาชีพรักษาความปลอดภัย ได้ตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบที่จะตามมา จึงขอให้ทางกระทรวงแรงงานทบทวนหนังสือที่จะยื่นคณะรัฐมนตรีให้ยกเลิกกฎกระทรวงดังกล่าวไว้ก่อน และขออนุญาตเข้าพบ เพื่อที่จะได้ชี้แจงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อหารือปัญหาข้อกฎหมายดังกล่าว จากผลสรุปการเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 สมาคมที่มาเข้าพบร่วมกับผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทย องค์กรภาคีเครือข่ายผู้ประกอบอาชีพรักษาความปลอดภัยอีก 17 องค์กร สรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้คือ ข้อที่ 1 รัฐมนตรีรับรองว่าจะยังไม่ประกาศให้ยกเลิกกฎกระทรวง โอที การเข้าเวรยามของพนักงานรักษาความปลอดภัยในปีใหม่ที่จะถึงแน่นอน 2. หลังปีใหม่จะนัดคุยกันอีกครั้ง หารือร่วมกันทั้งหมด 3 ฝ่าย ได้แก่กระทรวงแรงงาน ลูกจ้างผู้ใช้แรงงานรักษาความปลอดภัย และผู้ประกอบการธุรกิจรักษาความปลอดภัย ด้วยเหตุผลจากการนำเสนอของ 18 องค์กร รัฐมนตรีทราบถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เห็นความสำคัญจึงขอนัดทั้ง 3 ฝ่ายมาหารือกันเพื่อหาข้อสรุปให้ลงตัวให้เรียบร้อยก่อน ดังนั้นจึงเรียนมายังผู้ประกอบธุรกิจรักษาความปลอดภัยทุกท่าน ตามข่าวที่ได้ปรากฏในสื่อต่างๆ เรื่องการปรับค่าโอทีให้เป็นของขวัญกับผู้ใช้แรงงานรักษาความปลอดภัยนั้น จะต้องเลื่อนออกไปก่อน จนกว่าจะหาข้อยุติลงตัวทุกฝ่าย วันนี้จึงขอขอบคุณ คุณธราธรชัยพัฒน์ บริษัทรักษาความปลอดภัยวิกตอรี่ ให้การสนับสนุนนำเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และบริษัทของคณะกรรมการและสมาชิกที่ส่งกำลังพลรักษาความปลอดภัย เข้าร่วมเป็นพลังให้กำลังใจในการคัดค้านยกเลิกกฎกระทรวงของทุกบริษัท และขอขอบคุณคณะกรรมการสมาคมทุกท่าน พร้อมด้วยสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นที่เสร็จสิ้นโดยเรียบร้อย
Traffic Channel TV Online.